โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับการรีวิวอีกแล้วนะสำหรับเหน่งรีวิวไม่เฮ้ยกับเหน่งคุงชาแนลวันนี้ผมมารีวิวพัดลมนะครับเคสคอมพิวเตอร์นั่นเอง ตัวละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นเองนะเนี่ย ไฟ อาร์ จี บี กระหน่ำขนาดนี้ดูหน้ากล่องก็รู้นะครับ จะเป็นอย่างไรกับ WJCOOLMAN นะครับหก Plus ARGB ตัวละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณครับเพื่อนๆโคตรถูกนะครับ มาดูกันผมขอแกะกล่องเดียวแล้วกันมันเหมือนกันหมดแหละ มันมี สาม ตัวนะครับที่มา รองรับ Aura Sync ด้วยนะครับทำเป็นเล่นนะ รองรับโปรแกรมของ ASRock เอ็ม เอส ไอ ก็มี รองรับ ASUS ด้วย ใส่กับเขาเรียกว่าคุมด้วยกันได้โคตรดีอ่ะ เดี๋ยวนี้หยวนๆนะ มาดูครับมีอะไรในกล่อง พัดลม นี่เป็นไง ใสๆ ตรงนี้น่าจะมีไฟด้วยป่ะ มีไฟด้วยทีเนี่ย ดูจากกล่องก็รู้แล้วนี่ นะครับ เป็นแบบเหมือนกระจกสะท้อนขึ้นมา นี่มี rubber ยางด้วย กันสั่นนะครับ นี่ด้านหลังมีโลโก้ WJCOOLMAN เป็นสีส้ม เป็นไงล่ะ จะลอง เป็นแบบแบริ่งนะครับ มันจะเงียบแบบลูกปืนนะ ด้านข้างก็จะมีสันแบบเงินเงินเหมือนกระจก แล้วก็จะแบบเวลามีไฟจริงๆมันก็จะแบบเหมือนแบบมองเข้าไปลึกๆอย่างเงี้ยนะ ดูก่อน อันนี้เป็น R ARGB นะครับ เอาไว้จำอ่าจำได้เลย เพื่อนๆต่อ อาร์ จี บี ผ่าน เขาเรียกว่าถ้ามีฮับเฮิร์บอะเออไปด้วยกันได้นั่นแหละนะครับผมนี่เลยนะ เป็นไงล่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นพัดลม นี่ตัวจำนี่มีแค่นี้เอง ง่ายๆเลยดูง่ายๆเลยครับ อือหืออันนี้ อาร์ จี บี อาร์ จี บี ก็ตามนี้ ARGB นะครับ ด้านนี้ก็เป็นต่อไฟเลี้ยงให้กับมันนั่นเอง ง่ายๆเลย ชิวๆ เสียบปุ๊บขึ้นปั๊บแน่นอน โอ้ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะแล้วเนี่ยมีแค่นี้ พัดลมมีน้ำหนักมาตรฐานนะไม่ได้หนักอะไรนะครับ ชิวๆนะ แน่นอนครับเขาเรียกว่าติดได้ด้านเดียว ด้านนี้เอาไว้ข้างหลังอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังก็คือเอาไว้ต่อน็อตเข้า ต่อน็อตเข้า ด้านนี้เป็นด้านข้างหลัง ไม่มีใครด้านนี้มาออกมาโชว์แน่นอน <laughs> ส่วนใหญ่ก็ด้านนี้อย่างเดียวนะครับ ติดเคสจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมกันนะ มีเคสสีขาวนะครับ เอามารีวิวผสมผสานนะครับ ประมาณนี้ครับ ทุกกล่องเหมือนกันหมดแหละนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม สนใจก็ไปหาซื้อกันได้ WJCOOLMAN นะครับ plus ARGB เอ้ย หก plus ARGB นั่นเอง หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร โอเค